สวัสดีครับ พบกับครอบครัวมอตอ By จ๊อดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา ทำ DIY นะครับอ่า C clamp นะครับจากนี่ครับของเหลือใช้ เป็นสเตอร์ของมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ ก็จะเอามาตัดแล้วก็ทำ C clamp นะครับ เพราะว่า C clamp ตัวเดิมหักไปแล้ว อันนี้ซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ทนครับ มันหักครับ มันเป็นน่าจะเป็นเหล็กหล่อเชื่อมไม่ติดด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองทำกันเลยครับ ดูว่าจะสำเร็จไหมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็หมุน แคมได้ นี่ แน่นเลยครับ ใช้ได้ครับ โอเคครับเอาไว้ใช้งานเล็กๆน้อยๆได้อยู่